So whatever you play, pay with Razer Gold.
มันช่างดูดีซะเหลือเกิน สวัสดีครับก็มาอยู่กับผมอีกครั้งนะฮะกับช่อง KappaBoi และแน่นอนครับมีของใหม่มาอีกแล้ว ซึ่งเป็นของที่แหวกแนวเหมือนเดิมนะฮะไม่เกี่ยวจริงๆมันก็เกี่ยวกับธีมนิดหน่อยแล้วมันก็เกี่ยวแหละมันก็ออกแนวคาวบอยคาวบอยหน่อยๆแต่ก็เป็นแนวแบบเป็นชุดขยะไม่ใช่ชุดขยะที่แบบว่ามันดูห่วยนะแต่มันเป็นชุดรีไซเคิลอ่ะการหยิบนู่นหยิบนี่มาใส่ไปในตัวอะไรประมาณนั้นนะฮะก็เป็นชุดที่น่าสนใจมากๆนะครับถือว่าใช้ได้เลยแต่ที่น่าสนใจกว่านั้นนะก็คือทางด้านของตัวกระเป๋าเพราะผมชอบมากกระเป๋าสวยจริง อยากได้กระเป๋าอย่างเดียวเลยชุดช่างแม่งแต่กระเป๋าเนี่ยต้องได้กระดานการันตีแบบนี้นะฮะมักจะมีของ อยู่รอบจอไม่มีหรอเฮ้ย มันต้องมีแบบตั๋วฟรีหรืออะไรอย่างงี้ดิรอบนี้ไม่มีอ่ะโอ้โหโคตรขี้งกเลยอ่ะอะไรวะแต่ก็เหมือนเดิมถ้ากระดานนี้ก็คือกระดานการันตีนะครับหรือก็คือสุ่มไปเรื่อยๆจนกว่าจะออกของที่เราต้องการและราคาก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆและถ้าเกิดอยากดูว่าราคาแต่ละรอบเท่าไหร่ก็ตามนี้เลยนะครับและถ้าหากว่าเพื่อนๆกำลังหาช่องทางเติมเกมสุดคุ้มอยู่ผมก็ขอแนะนำ Razer Gold ที่จะทำให้เพื่อนๆสามารถเติมเกมได้อย่างคุ้มค่ากว่าร้อยกว่าเกมนอกเหนือจากนั้นทุกๆการเติมผ่าน Razer Gold เพื่อนๆก็จะได้รับ Razer Silver ที่สามารถเอาไปแลกรับของรางวัลอีกมากมายไม่ว่าจะเป็น Gaming Gear หรือ Gift Voucher ก็ตาม ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น หรือช่องทางออนไลน์อื่นๆอีกมากมาย เช่นทางเพจ Richman Shop ที่เป็น partner กับทาง Razer Gold และการเติมกับทางเพจเองก็ปลอดภัยแน่นอนหายห่วง เพราะทางร้านเองก็ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี กับชื่อตัวละครเพียงเท่านั้นนะครับ และถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆนะครับก็อย่าลืม แอด ไลน์ at richman shop ไปด้วยนะครับ อย่าลืมแอดด้วยนะ หรือถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการลิงก์นะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปคลิปนี้นะครับ รอบแรกรอบแรกแล้วกันไหนๆก็ไหนๆละสักหน่อยสักหน่อย ตอกแตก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  อืม ขยะ ขยะชิ้นที่สอง อืมขยะเหมือนกัน ขยะชิ้นที่สาม ถ้าเกิดออกกระเป๋าเลยก็จะดีนะ ก็จะดีมากๆแต่ว่าผมรู้สึกได้ว่าอันถัดไปก็น่าจะเป็นล่มหรือไม่ก็ นี่ไง หลังจากนั้นก็คริสตัลป่ะหรือตั๋วคูปองพรีเมียม พรีเมียมเหรออ่า ก็พอเดาได้โอเคขอละกระเป๋าขอร้องขอร้องละขอร้อง โอเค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 กระเป๋ากระเป๋ากระเป๋า Yes โอเค พอรอบถัดไปน่าจะแพงอยู่ เจ็ดร้อยหกสิบเก้า โอเค ได้กระเป๋าพอพอพอแค่นี้ แต่นอกจากนั้นนะครับ นอกจากนั้นนะ ก็จะมีทางด้านของสิ่งที่ผมได้พูดถึงไปใน Facebook Fanpage เนาะ ที่มีชุดอีกากลับมานะครับ ชุดอีกา อยู่ในกล่องแรกคริสตัลอันนี้นะครับ ชุดอีกากลับมาให้สุ่มแล้วนะ เป็นชุดที่ผมชอบมากเลยเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่ไม่เคยเห็นนะ เป็นชุดที่เท่มากนะ ผมชอบมากเลย คือแบบมันดูเนียนอะเนียนกริบเลยอะเวลาไปแบบนอนเนียนๆอยู่ในแบบ ทุ่งมืดๆอะไรเงี้ย มองไม่เห็นเลย คือชอบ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  ก็สำหรับใครที่อยากเสี่ยงดวงนะครับ ก็ลองไปเสี่ยงดูได้นะ เห็นเห็นเขาว่าออกยากอยู่ แต่ก็ไม่แน่แล้วแต่ดวงคนนะนะ <laughs> วันนั้นผมก็แบบเออกะจะใส่เล่นๆเพราะแม่งดูเท่ดีเออเออมันแรดี ใส่ไม่ถึงวันเท่านั้นแหละมันรู้ตัวอีกทีนึง อ้าว เข้ามาในเกมไม่ดีกว่ากลับมาอีกแล้ว ซึ่งชุดนี้นะครับเมื่อก่อนคือต้องเติมเงินให้ครบจำนวนหนึ่งนะถึงจะได้ แล้วมันก็ต้องเติมเยอะด้วยแหละถ้าจำไม่ผิดนะฮะ และอย่าลืมไปเล่นกิจกรรมนี้ด้วยนะครับ Smoke ถาวรสไปเดอร์แมนนะครับ เล่นซานตารินีให้ครบ สามสิบ ตา เราจะได้แบบถาวรเลยนะ อย่าลืมนะ featuring กับ Spider-Man หายากแน่ๆนะครับ rare แน่ๆ และแน่นอน Anniversary ใกล้จะมาถึงแล้วนะครับ อย่าลืมไปรับของฟรีตามกิจกรรมพวกนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ และครั้งหน้าเจอกันใหม่ครับ